เลขเด็ดมาแล้ว แม่น้ำหนึ่งเผยเลขที่ชอบงวดนี้ มาตรงๆสองตัว ย้ำอีกครั้งตอนท้าย เลขเด็ดมาแล้วแม่น้ำหนึ่ง เผยเลขที่ชอบงวดนี้ สิบหก กันยายน หกสี่ มาตรงๆสองตัว ย้ำอีกครั้งตอนท้าย หลังประกาศงดจุดธูปพ่อปู่สามงวด หลังจากที่แม่น้ำหนึ่ง ไอดอลใบ้เลขคนดัง ประกาศของดจุดธูปปู่สามงวด และขอไปถือศีลเจ็ดวัน โดยขอโทษคนที่ตาม และคนที่เป็นกำลังใจให้มาตลอด แต่ขอพรปู่ไว้แบบนี้ และลั่นวาจาไว้แล้วก็จะทำให้ได้ งานนี้ก็ทำเอาบรรดาเซียนหวยต่างเศร้ากันไปตามๆกัน แต่ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์ขายเครื่องรางผ่านทาง เฟซบุ๊ก พร้อมแย้มถึงแนวทางเลขเด็ดในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน โดยระบุว่ามีแนวทางมาให้ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน เพราะไม่รู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไรสำหรับแนวทางเลขแม่น้ำหนึ่ง ได้ชูนิ้วสี่นิ้ว บอกว่างวดนี้ชอบสี่ ก่อนจะบอกจริงๆชอบสี่สี่ และบอกว่างวดนี้เอาไปก่อนเลยสี่สี่ โดยก่อนปิดไลฟ์แม่น้ำหนึ่งยังย้ำอีกว่า สี่สี่ เอาไปก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด